สองคนพอดี
ไม่ อันนี้ห้องน้ำแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้ห้องสุขา อันนี้ข้างบ้านแม่น้อย ห้องน้ำ นี่ นี่ อันนี้เขาปรับปรุง ข้างบ้านแม่น้อยด้วยนี่ นี่ <coughs> อันนี้ตู้โชว์ นี่สิ่ง ช่างกำลังดัดแปลงนี่ ช่างกำลังซ่อม มีห้อง มาข้างบนก็มี ห้องน้ำข้างบนมีด้วย <coughs> ห้องน้ำข้างบนก็มีนำเด้อเดี๋ยวนี้ นี่แม่น้อยจะพาไปดูเด้อ โอ้ย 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 อ่ะ เอาอัน แล้วยังบ่เก็บของบ่เบิดติ
มันนั่นจะเอาแอร์ไป
แอร์มันข้างบนมีตัวหนึ่ง ข้างล่างตัวหนึ่งเด้ <coughs> ข่อยคือจะขึ้นลงยากแต่ว่า ลองเบิ่งขึ้นได้บ่
โอ้ ห้องนอนเรา อันเสื้อผ้าเราบ่กองอยู่นี่
เรายังบ่เอาเก็บไปยังว่า
โอ้ สิได้ใส่ถุงปุ๋ยไว้แล้วกัน โอ้ นี่อันนี้ห้องนอนเราห้องเดียวนี่เนาะ
ข้างบนน่ะมีห้องนอนหนึ่ง ห้องน้ำหนึ่ง
นี่คือห้องนอนนี่
เออ
เราก็เฮ็ดดีอยู่เด้อล่ะ เฮ็ดดีอยู่
ห่วย เฮ็ดก็เบิดหลายตังค์อยู่เด้อล่ะ
เบิดหลายนะ
ล้านกว่าอยู่บ้านหลังนี้น่ะ
เฮ็ดดีอยู่ เฮ็ดดีอยู่
ไม่ เขาเอาของดีๆ ทั้งนั้นเลยตอนนั้นน่ะ ระวังเด้อมีด
โอ้ย โอ้ บ่ได้เลย อยากขึ้นบ่ได้แท้
หนูย่าน หนูบ่กล้าขึ้น
บ่ บ่ อย่ามาขึ้น ให้นอนแต่มันสั้น มันสั้น บ่ได้ บ่ได้ เฮาเอาเรา
บ่กล้าขึ้น ย่าน
แม่น แม่น อันบ่เพิ่นผู้พันมามานอนอยู่แต่นี่ล่ะ
เออ ก็เห็นเขาเจ้าจะมานอนนี่ล่ะ นี่เขา
เออ อยากจะมานวดให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เราไปเอิ้นมานวด นี่ตารางนี่ก็กว้างอยู่
อันนี้เขารื้อฝ้าข้างบนออกเบิดเนี่ยนะ มื้อนี้รื้อออกเบิดเนี่ย เนี่ย
เป็นตาอยู่อยู่ได้ล่ะ
เออ อันซึ้งนี่ ซึ้งนี่ <coughs> ซึ้งแล้วก็เฮ็ดอย่างดีเลยเด้เนี่ย ไม้อย่างดีเลยนี่มาเฮ็ด นี่ แล้วตกแต่งดี แล้วเฮ็ดดีอยู่ท่าด้านนะ
อันนี้จะรอดเล่าหรือของแกะของทาง
ของบริษัท
อันนี้บริษัทรับมารับ
โอ้ รับเฮ็ดบ่
เออ
หมู่บ้านกันมาตัดหญ้า
เมาหลายปานใดเลยนี่
บ่รู้กัน
โอ้
ตัดหญ้าตรงไหน
ตัดหญ้าแม่ถนน
โอ้ ตัดหญ้าน้ำมัน
อันนี้เขาจ้างตัด 500 เองตัวถือให้
ของไผผู้นี่อันนี้
อันนั้นของร้านแหนมเนือง
โอ้ แหนมเนือง
เออ ที่ซื้อจากยายุนี่
เออ เออ เออ
แปลงเดียว ไม่แหนมเนืองอันเก่าบ่แม่นเป็นแหนมเนืองนี่ อันนี้แปลงนี้นะ
ของนาดาแล้ว
ของเขามีล็อกหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยว แปลงหนึ่งของยายุน่ะ 65 ตารางวา บัดนี้แกซื้อเท่าไหร่ ล้าน 6 ล้าน 6 แล้วบัดนี้แกก็ไปซื้อของร้านขายเบาะอีก 1 ล้านบาท เออ ล้านบาทติดกันนั้น
เป็นสองห้อง
ทั้งหมดมันแต่ละแปลงมันบ่ถึง 100 ตารางวา เข้าใจยัง
มันบ่ถึงแล้ว
เออ บัดนี้สองแปลงนี้น่ะ ทั้งหมดมันจะเท่าไหร่เดี๋ยว 100 รวมกันนะ มัน 100 เท่าไหร่ตารางวานี่ละ
เป็นงาน เป็นงาน
เออ นั่นล่ะ <coughs> มันไม่ถึง
เออ เฮ็ด
งานกลัว
เฮ็ดเกี้ยงหลอนๆ บ่มีสมบัติแต่กว้างอยู่เด้
บัดนี้แกบอก
พออยู่
ยายหยัด
สมบัติล่ะพอดี เออ
ยายหยัด แกบอกฉันไว้ เจ้นะ แปลงที่แปลงนี้ ตอนแรกฉันบอกว่าขายเท่าไหร่ เออ 3 ล้าน 3 โอนเอาเอง
ไอ้
นี่
ของเขาซื้อนะ
เออ ดู หนูก็เลย
เลี้ยงมันบ่
เออ หนูก็เลยบอก เออ เอานอนไว้หั่นละเจ้าสนอก
ห้องเดียวนะ
แค่นี้ละเนี่ย
โอ้ สองห้องอะนะ
มันประมาณ 100 เศษๆ 3 ล้าน 3 โอนเอาเอง
สองห้อง
เออ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เก็บไว้ เขาว่างี้ เออ ให้มันเก็บไว้รถสนอก ภาษาที่ยังสิ
สมบัติไอ้นาดานี่
สมบัติแล้วหั่นละนี่นาดาน่ะ
กันนาลาสมบัตินาดา
เออ เราสั่งหนูไว้ว่า
มาแจกเอา
ไอ้ยายน้อยเจ้าอย่าพูดให้เมียค่อยฟังเด้อ ถ้าเห็น ไม่บอกเมียว่าเดินโดนว่าเขายึดบ้านแล้วหั่นนะ พี่น้องกันยึดกันนะนะ เอา พี่ลูกพี่สาวแกได้นี่ แกเอาไปจำไว้
โดนแล้ว
เออ แบบว่ากัน
แม่นแล้วดอก
เขาเฮ็ดธุรกิจเนาะ โอ้ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรแล้วเนาะ แบบเนี้ย บ่แม่นนี่แหม ที่นอนผ้าห่มน่าจะใส่ถุงให้เราดีๆ แน่เนาะ
บ่ เราบ่เก็บไว้แต่แรก
ไม่ ตัวแกไม่รู้แกเป็นยังไง พุ่นน่ะ เบิ่งผ้าม่านดู เบิ่งกระโปรงกระเป๋า
มองแล้ว
กระเป๋าแกก็ย่างดีเลยเด้พุ่นน่ะ มาจากเมืองนอกเด้น่ะ
ญี่ปุ่นพุ่นแหล้ว เราไปญี่ปุ่น
เออ แล้วแนวเมียก็ตอนแรกเมีย
เราต้องมาจำหน่ายเอง เราสิมีเวลา
เห็นเนาะ ประตูห้องน้ำเราเด้นี่ย่างดีเลยนี่ โอ้ยเนาะ นี่ล่ะ บ้านแตกสะแหลกขาด บ่รู้จะเอาจั่งใดเนาะ
อันนี้ล่ะคันไปจำ มิฉะนั้นอย่าจำขายโลดนึกว่า
ไม่ อันนี้พี่น้องกันน่าจะอะลุ่มอล่วยให้กัน เออ
บ่ได้แล้ว เขาก็อยากได้เฮื
เนี่ย กระเบื้องเขารื้อออกเบิด เขาจะเฮ็ดใหม่
อันนี้กระเบื้องใส่มันนี่บ่
เออ รื้อออกเบิดเลยเด้ แต่ก่อนนี่มันจะอยู่ตรงนี้กระเบื้องน่ะ
เพดาน เพดาน
เออ เพดานนั่นแหละก็ เออ เออ ดัด
เพดาน
เออ มัน โอ้ย
เพดานนั่นละ เอาเอิ้นเพดานโลด เฮาฮู้อยู่
ทาสีใหม่ก็ ข้างบนก็ทาสีใหม่ มันก็โอเคอยู่
เฮ็ดดีๆ มันเป็นตาอยู่อยู่
หัวก็เป็นตาอยู่ล่ะ เสียทีก็มันก็แคบ
ที่จริงร้านก็บ่แพงเด้ คันคิดแล้วเด้
เนาะ
ที่เธอนี่ที่จริงน่าซื้อเด้ จังน้อยๆ นี่อยู่กับไอ้บอยพอดี พอซื้ออยู่อันล้านสองล้านหยังนี่ก็ได้
อันนี้แกยังบ่ไปจ่ายเขาเด้
แต่ว่าเฮ็ดบ่
น้ำเห็นบ่ น้ำโดนตัดไปนานแล้ว
พูดถึงนะ
เออ
ซื้ออยู่ได้แต่แรกๆ เนี่ยล้านสองที่ได้ยินยายน้อยเว้า พอซื้ออยู่
โอ้ย เขาเว้ากลับหน้ากลับหลัง
บ่ คันว่าล้าน
ไม่ เขาพูดไม่อยู่กับร่องกับรอย นี่เห็นบ่นี่ อันนี้น่ะ
โอ้อยู่
อันนี้มันเป็นน่ะ แกขโมยน้ำหลวงใส่ เข้าใจบ่ ตอนนี้หม้อน้ำน่ะโดนตัดไปนานแล้ว เป็น 4-5 ปีแล้วมั้ง แกก็ใส่ของหลวงมาตลอด ก็เขาฟ้องหั่นเด้ เออ เขาจับได้ว่าใส่ของหลวงอ่ะ เออ นั่นแหละ
เอาเฮ็ดดีๆ สองผัวเมียสองลูกพอดี หลายๆ จะอันพอดีสองลูก สองผัวเมียลูกสองพอดี
โอเค แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ